ผ่างบประกันรายได้ข้าวปีสี่ ลดวงเงินชดเชยเหลือ แปดจุดหกเจ็ด หมื่นล้าน ปัจจัยบวกเพียบทั้งราคาข้าวเปลือกดีขึ้น บาทอ่อน เพิ่มขีดแข่งขันส่งออก กรมการข้าวป่วนหลังจุรินทร์ไฟเขียว เงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท เล็งให้ส่งคืน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านเข้าคลัง หวั่นทำเสียคะแนน คณะรัฐมนตรีหรือครม.แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดนโยบายเร่งด่วนเรื่องที่สี่ การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและพัฒนานวัตกรรม กำหนดเป้าหมายรายได้เกษตรกรให้สามารถมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ ในสินค้าเกษตรสำคัญ อาทิ ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง ปาล์ม อ้อย และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ด้วยการชดเชยประกันรายได้ ล่าสุด รัฐบาลเตรียมเดินหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวต่อเนื่อง เป็นปีที่สี่ แหล่งข่าวจากคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการตลาด ในคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า จากที่รัฐบาลได้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายข้าวเปลือก ในราคาที่เหมาะสม ป้องกันความเสี่ยงในการจำหน่ายผลผลิต ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้ อีกทั้งยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ล่าสุดนะครับ คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการตลาด ที่มีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ได้เห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีที่สี่ และมาตรการคู่ขนานวงเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทแล้ว และจะนำเสนอเข้าที่ประชุมนบข.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เพื่อพิจารณาต่อไป โดยมีกรอบวงเงินชดเชยเฉพาะ โครงการประกันรายได้ข้าว แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสามหนึ่ง ล้านบาท จากปีที่แล้ว แปดหมื่น แปดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านบาท หรือปรับลดลง สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โดยราคาประกันรายได้ข้าว ห้าชนิดยังเท่าเดิม สำหรับวงเงินชดเชยที่ปรับลดลง คาดการณ์จากราคาข้าวที่ปีนี้มีแนวโน้มดีขึ้น โดยข้าวเปลือกหอมมะลิปีนี้คาดว่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า หมื่นบาทต่อตัน สูงกว่าปีก่อนเฉลี่ยที่ เก้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียว เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน จากปีก่อน แปดพันหนึ่งร้อย ต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จากปีก่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ต่อตัน จากปีก่อน แปดพันเจ็ดร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน ภาพรวมถือว่าราคาข้าวดีกว่าปีก่อน ทำให้การคำนวณราคาชดเชยประกันรายได้ ปรับลดลงมา นอกจากนี้ไทยคาดจะส่งออกข้าวได้มากขึ้น เป้าหมาย เจ็ดล้านตัน จากราคาแข่งขันได้จากเงินบาทที่อ่อนค่าลง ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ประกอบกับสงครามรัสเซียยูเครน กระทบกับความมั่นคงด้านอาหารของโลก และจากเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวหลังสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย รวมถึงมีการนำปลายข้าวไปเป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ ทำให้ความต้องการข้าวในตลาดโลกเพิ่มขึ้น แหล่งข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงงบประมาณโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตร สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว วงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทของกรมการข้าวผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ล่าสุดทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาวาระที่สองและสาม ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า หากผ่านการพิจารณาจะให้กรมการข้าวส่งงบคืนคลังทันที เพราะเกรงจะเสียค่าโง่ ทั้งนี้จากที่คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมได้เห็นชอบโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท เป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ สูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทแล้ว หากยังเดินหน้าโครงการ จะได้ไร่ละ เจ็ดร้อย บาท ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท จากที่คิดจะประหยัดงบ จะกลายเป็นหอกทิ่มแทงรัฐบาล ที่กำลังจะหมดวาระ และจะมีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ แทนที่จะได้กลายเป็นเสียคะแนน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมา สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ